ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับพบกับสินพารวยเหมือนเดิมครับในช่วงเวลาเย็นๆของวันที่หนึ่งนะครับเนาะวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เป็นจังได๋เนาะครับ บ่ได้ถือเลขถือเบอร์เด้อบ่เนาะครับเนาะล้างไว้ออกครับ ตอนเลขที่ผมลงไปก็วิ่งบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวครับงวดนี้ก็ ให้วิ่ง อ่า สามตัวมาหนึ่งตัวสี่หนึ่งห้าครับ ส่วนเลขจับคู่วิ่งหนึ่งก็มีเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสองหนึ่งกับเขาครับ ถือว่าเขาเนาะครับเนาะ ส่วนเลขวิ่งบน ปักหลักสิบ นะครับ วิ่งบนปักหลักสิบกับ สองหกเจ็ดแปด กับเขาเลขเจ็ดครับแต่ว่าเลขจับคู่ว่าเขาครับเพราะว่าเป็นไปวิ่งสองครับ วิ่งสอง เลขเด่นบนมันมีส้นมันส้นหนึ่งกับสองครับวิ่งสองบ่เขาครับแต่ว่าเลขลักเลขปักหลักสิบสองหกเจ็ดแปดกับ เข้าเลขเจ็ดครับเข้าเลขเจ็ดไว้ออกเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาตามกันต่อครับผมสีลงเลขอ่าวิ่ง บนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวให้เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเช็คสัญญาณก่อนครับสัญญาณดังก่อนเนาะครับเนาะ ลองเช็คสัญญาณมาก่อนได้ครับ สัญญาณดังมาเนาะ เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่งนะครับเช็คสัญญาณก่อน ดังก่อน คือบ่ดัง แป๊บหนึ่ง ครับได้วิ่งบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวกับเขาเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าใจได้อยู่ครับ เนาะครับเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเอาเนี่ย เอาบ่เห็นเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะลงเลขวิ่งบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวให้เด้อครับ เอา หายไปใส่นะเดี๋ยว โอ้ยโทรศัพท์ก็ดีเนาะ โทรศัพท์ก็ห่างหลาย ครับ สำหรับส่วนเลขล่างเนาะครับเลขล่าง เลข เลขล่างผมอ่าผมลงให้ก็มี เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามครับ นะครับ จึงเด่นสามตัวมาตัวก็มีแปดเก้าหนึ่งครับ สามตัวมาตัวดึงดึงเด่นมีแปดเก้าหนึ่ง ส่วนเลขปักหลักสิบเนาะครับปักหลักสิบผมปักหลักสิบให้สองกับเก้าครับสองกับเก้า แล้วผมเด่นให้เลขสองครับผมจับให้มีสองแปดสองหนึ่งเก้าห้าห้าหนึ่งครับลุดครับถือว่าลุดตัวครับเนาะ แต่ว่าหลักสิบสองกับเก้ากับเขาอยู่ครับ มันแปรมันมานำกันครับแปดเก้าหนึ่งมามานํกันครับเลขก็เลยลุดครับเพราะว่าเลขเด่นล่างมันมีเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามครับ นะครับเนาะ บัดนี้ผมดึงเด่นให้แปดเก้าหนึ่ง ปักหลักสิบสองกับเก้า เด่นให้เลขสองครับ อ่าเล่นให้เลขสองเลขอ่ะ ลุดเลยครับลุดเลยบัดนี้เพราะว่ามันออกเก้าหนึ่งมันมานำกันครับ นี่ครับ ส่วนเลขวิ่งบนล่างเนาะครับเนาะผม จะวิ่งให้ เป็นเป็นเป็นคลิปที่สามคลิป คิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่สามนี่แหละครับวิ่งหนึ่งครับวิ่งหนึ่ง ก็จับ จับคู่ให้ก็มีเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหาหนึ่งสองหนึ่งครับสุดเด่นก็มีเก้าหนึ่งสามหนึ่งหาหนึ่งสองหนึ่งเขาเรียกเก้าครับ ไว้ออกข้างล่างเก้าหนึ่ง ครับ เดี๋ยวผมจะอ่านนี่ฟังแป๊บหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจะลงเลขเด่นบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวเลยครับ เลขเด่น ล่าง หาตัว มามา หนึ่งตัวคือกันครับ ส่วนเลขปักหลักสิบเนาะครับเนาะปักหลักสิบบนครับเด่นบนมีสามสี่เจ็ดหนึ่งสองครับ นะ ในอีกสูตรหนึ่งมีแปดหนึ่งสอง ห้าครับส่วนเลขหนึ่งกับเลขสอง เลขปักหลักสิบก็มีสองหกเจ็ดแปดครับ ผมเด่นให้เลขสองสองหกสองเจ็ดสองเก้าสองศูนย์สองสามลุดครับตอนที่ออก เลขเจ็ดเนาะครับเนาะเจ็ดแปดมันมานำกันครับ ในเลขหลักสิบสองหกเจ็ดแปดมานำกัน ก็เลยรุดครับผมจับให้รุดเนาะครับเนาะ วันหน้าก็มาตามกันต่อครับเลขก็มีเขามีรุดเนาะครับเนาะ มีเขามีรุดมาตามกันต่อ ครับ ครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับผมจะลงเลข เด่นบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับแล้วผมปรับกล่อง เด่นสามตัวมาหนึ่งตัว นี่ครับก็เดินมาเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วครับผมเด่นให้สี่หนึ่งห้าครับสี่หนึ่งห้า หวยออก เดี๋ยว นี่ครับ สี่หนึ่งห้าครับหวยออกข้างบนเจ็ดแปดครับ หวยออกข้างบนเจ็ดแปด ข้างล่างออกเก้าหนึ่งครับ ก็เขาเลขหนึ่งคือเก่าครับเพราะว่าเลขอันนี้เป็นเลขเด่นบนล่างเนาะครับเนาะ เป็นเลขเด่นบนล่างครับเขาเลขหนึ่งครับ เขาเลขหนึ่ง ส่วนเลขบนรุดเด้อครับสำหรับเลขวิ่งบนล่างสามตัวมาหนึ่งตัวเลขเด่นเลขบนรุดรุดเนาะครับเนาะ ครับ มาตามกันต่อประจำกับวันที่สิบหก สิบหกเนาะครับสิบหกกันยายนครับ ผมก็สิบไล่ย้อนในเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่า อ่า คลิปที่แล้วกันไล่มาแล้วเนาะครับเนาะ อย่างมันคลิปยาวเนาะครับ วันที่สิบหกเดือนเก้า หกหกครับเอาอะไรให้เบิ่งอันย้อนให้เบิ่งนิดนึงนะครับเด้อเพราะว่าเพื่อคนอื่นเพิ่นบ่ฮู้บ่เห็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิว่าเลขมันมาได้จังใดจังใดเนาะครับ ครับประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าครับหวยออกเจ็ดสอง ข้างล่างออกศูนย์เก้าเขาเลขเจ็ดบนเขาเลขเก้าล่างเนาะครับเนาะ งวดต่อมาครับประจำงวดวันที่สิบหกเดือนหก อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคำนวณได้แปดหกเจ็ดครับ หวยออกข้างบนเจ็ดสองเขาเลขเจ็ดครับข้างล่างออกสามศูนย์หลุดครับ งวดต่อมาครับประจำงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าคำนวณได้ สี่หนึ่งห้าครับหวยออกข้างบนศูนย์ห้า ข้างล่างออกหนึ่งหกครับ เขาข้างบนข้างบนเขาเลขห้าข้างล่างเขาเลขหนึ่งครับ งวดต่อมาครับประจำงวดวันที่กรกฎาคมวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคำนวณได้แปดหกเจ็ดครับ แปดหกเจ็ดข้างบนออกสามศูนย์ข้างล่างออกหกสองครับ วันนี้เขาข้างล่างเลขหกครับ เขาเลขหก งวดต่อมาครับ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคำนวณได้สามห้าสี่ครับ ไว้ออกข้างบนห้าสามครับข้างล่างออกหนึ่งหนึ่งรุดครับ งวดต่อมาครับวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าครับ เจ็ดแปดเก้าข้างล่างออกข้างบนออกแปดสองข้างล่างออกหกเจ็ดครับข้างบนเขาเลขแปด ข้างล่างเขาเลขเจ็ดครับ งวดต่อมาครับ วันที่หนึ่ง กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคำนวณได้สี่หนึ่งห้าครับข้างบนออกเจ็ดแปดข้างล่างออกเก้าหนึ่งครับ เขาเลขหนึ่งครับ อ่างวดนี้ครับงวดนี้ประจำงวดวันที่สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะ หวยออกข้างบน สี่เจ็ดแปดครับ สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดเจ็ดหลักร้อย นะครับทั้งหมดบนสี่เจ็ดแปด เจ็ดบวกแปดเป็นห้าห้าบวกสี่เป็นเก้า ครับ วันนี้นะครับ ตกล็อกเก้านะครับเด่นบนล่างหกสี่ห้าครับวันนี้ หกสี่ห้าครับ ผมจะเขียน นะครับ เด่นบนล่างนะครับ หก สี่ ห้าครับปากกากัดสลับไปสลับมาเนี่ยครับมันเบิดสีดำเบิดก็เลยเอาสี สีเขียวแทนครับ ประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเด่นบน ล่างครับเด่นบนล่างหกสี่ห้าได้ครับ หกสี่ห้านี่ครับ เด่นบนล่างหกสี่ห้า เวลาจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้จำไว้ด้วยครับเด่นหกสี่ห้าเนาะครับเนาะ หกสี่ห้า หวยออกวันเสาร์นะครับวันเสาร์ หวยออกวันเสาร์ นะครับดูเลขวันเสาร์ก่อนได้ครับ หวยออกวันเสาร์ วันเสาร์มีหนึ่งห้าแปดครับ เลขเด่น นะครับ เดี๋ยวหากระดาษก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงเลข จะลง เด่นไปเลยนะครับมาลงให้ไปเลยคลิปแรก ครับ เลขเด่นเลขเด่นบนล่างนะครับหกสี่ห้าเนาะครับเนาะ ลงเลยนะครับ เด่น แบบนี้นะครับปรับกล่อง เด่นบนล่าง ที่สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เด่นบนล่าง สี่นะครับเด่นบนล่างสี่ เด่นบนล่างสี่ สี่ เฮ้ยบ่แม่นเลยครับโอ้ยลงหนาลงหลัง หกสี่ห้าครับ เด่นบนล่างหกสี่ห้า เลขกำลังวัน เลขกำลังวันเสาร์นะครับหนึ่งห้าแปดครับ หนึ่ง หนึ่งห้าแปดครับ หนึ่งห้าแปด เลขชนกัน ที่เลขห้านะครับ นี่ครับชนเลขห้าได้ครับ เลขชนกันชนกันที่เลขห้าครับ ครับกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ โทรศัพท์ผม ไลฟ์สดผมยังไลฟ์ยังบ่ทันเก่งครับผมบ่เห็นคอมเมนต์ เลยนะครับเพราะผมปรับบ่เป็นครับ เดี๋ยวจะลงไปเรื่อยเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าปรับคอมเมนต์เบิ่งอ่านคอมเมนต์หม้องใดเนาะครับผมปรับยังบ่ทันเป็นเนาะครับเนาะ บ่ได้เข้ามาแต่ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย เด่นหาครับ เด่นบนล่างประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด่นหาครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้เลยนะครับ ถ้าหามาเนาะครับเนาะสมมติสมมติว่าหามา เด่นบนล่าง ห้ามาต้องดูหลักสิบก่อนนะครับ ปักหลักสิบบนล่างครับ ปักหลักสิบบนล่าง เจ็ด เจ็ด สี่เจ็ดแปดเจ็ดบวกแปดเป็นห้าห้าบวกเจ็ดบวกแปดเป็นห้าห้าบวกสี่เป็นเก้า หลักสิบบนล่างครับ หลักสิบ หนึ่งสองห้าเจ็ดสี่ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สี่นี่คือหลักสิบด้วยครับนี่ หนึ่งสองห้าเจ็ดสี่หลักสิบครับ หนึ่งสองห้าเจ็ดหนึ่งสองห้าเจ็ดสี่ปักหลักสิบ ปักหลักสิบ ห้าตัวเดียวครับ เลขส้นที่เลขห้าครับปักหลักสิบห้าครับ นี่ครับ ปักหลักสิบห้าตัวเดียวครับ ห้าตัวเดียว ถ้าห้ามานะครับ ห้ามาก็จะมี ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสามครับ ห้าสาม แล้วก็จะไปเอาผมก็จะสูตรมาตัดด้วยครับเด้อ นี่ครับ ผมจะสูตรนี้มาตัดครับ สูตรนี้ห้าสิบงวดผิดหนึ่งงวดครับห้าสิบงวดรุดหนึ่งงวดงวดที่แล้วครับ สูตรนี้เป็นเลขหาตัว หาตัวมาบนรางยางละตัวครับ งวดที่แล้ววันที่หนึ่งเดือนเก้าสามสี่เจ็ดหนึ่งสองครับ สามสี่เจ็ดหนึ่งสองงวดนี้ครับวันที่สิบหกเดือนเก้า นะครับเนาะ สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเด่น แปดเก้าสองหกเจ็ดครับ แปดเก้าสองหกเจ็ดผมเอาเลขหาตัวนี้มาตัดครับแปดเก้าสองหกเจ็ดครับ แปดเก้าสองหกเจ็ด แปด เก้า สองหกเจ็ด ส่วนอยู่สามคู่ครับ ส่วนหาหก หาแปด หาเก้าครับ ส่วนอยู่หาหกหาแปดหาเก้า เดี๋ยว เอาเลข เด่นห้าตัวเคลียร์บนล่างมาตัดอีกสูตรหนึ่งครับ งวดนี้ หนึ่งสองสี่หกเจ็ด วันที่สิบหก สิบหกเดือนเก้าหกหก เด่น วันเสาร์ หนึ่งสองสี่หกเจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด สี่เจ็ด แปด ล่างออกเก้าหนึ่งนี่ครับ งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วออก ข้างบนเขาเลขเจ็ด ครับ ล่างเข้าเลขหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับงวดที่แล้วครับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ดครับ เขาเลขบนเลขเขาเลขบนเจ็ดครับเขาเลขบนเจ็ด เขาเลขข้างล่าง หนึ่งครับ เขาบนเขาล่างคือกันครับกับสูตรบางหันครับ ผมจะเอาหนึ่งสองสี่หกเจ็ดนี่มาตัดครับ นี่ครับ หนึ่งสองสี่หกเจ็ดงวดที่แล้วมันเข่าทั้งบนทั้งล่างครับ ครับ หนึ่งสองสี่หกหนึ่งสองสี่หกเจ็ดครับเอามาตัด หนึ่งสองสี่หกเจ็ด หนึ่งสองสี่หกเจ็ดชนที่เลขหกตัวเดียวครับ ชนเลขหกตัวเดียวครับ หนึ่งสองสี่หกเจ็ดชนที่เลขหกตัวเดียวครับ ฟัน ฟันตรงให้เลยครับ ฟันตามที่มันส้นเนาะครับเนาะ ฟันตรงชุดเดียว ฟันตรงชุดเดียวครับหาหกด้วยครับ มันส้น ส้นคู่เดียวครับ หาหกซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้ครับเพื่อ มันมาเนาะครับเนาะ เผื่อมีดวง ส้นเลขหกตัวเดียวครับ ส้นหกกับผู้ดีฟันให้หาหกชุดเดียวครับ เด่นอยู่เด่นสามคู่ครับหาหกหาแปดหาเก้าครับ ฟันชุดเดียวหาหกครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ อันนี้เป็นเลขเด่นบนล่างครับเดี๋ยวผมจะมาเบิ่ง เลขข้างล่างว่ามันสิมีเลขหากับเลขหกบ่ครับคันมีเลขหา มีหามีหกก็ซื้อลอตเตอรี่ไปเลยครับ เด่นล่าง ไว้ออก เดี๋ยวนะครับผมหา ไว้ออกจังหวัดที่แล้วครับ เอ๊ะไปใส่แล้ววะ เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้า แปดเก้าศูนย์สองสี่ แปดเก้าศูนย์สองสี่ <coughs> เลขล่างมีแปดเก้าศูนย์สองสี่บติดหากับหกครับบติดหากับหก ถ้าถ้าซื้อเลขล่างเนี่ยครับคันซื้อเลขล่างให้ซื้อ เลขล่างมันมี แปดเก้าศูนย์สองสี่ ซื้อหาแปดกับหาเก้านะครับเลขล่าง หาหกนี่สงสัยสิมาบนครับ สงสัยสิมาบน หาหกแต่ผมยังไม่ได้เบิ่งเลขบนอยู่ครับ ว่ามันมีตัวใดเนาะครับเนาะ เลขบนยังไม่ได้เบิ่งครับ เลขบน เด่นบนมีสองหกเก้า ครับ เลขบนเนาะครับเนาะ ครับ เด่นบนที่ผมคำนวณยังบ่ทันแล้วครับเด่นบนมีสองหกเก้า ถ้าสองหกเก้าว่ามาจะมีห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าแปดห้าแต่ว่าเด่นเด็กเด่นมันสองหกเก้า วันตรงหาหกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตัวลงเลขล่างให้เลยนะครับ เลขล่างนี้ยังไม่ได้เห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เลขล่างงวดที่แล้วครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม เด่นแปดเก้าหนึ่งครับผมฟันธงให้ปักหลักสิบสองกับเก้าครับไว้ออก ไว้ออกเก้าหนึ่งครับ นี่ผมฟันให้สองหนึ่งบ่เข่าครับรุดมันไปออกมันมานำกันครับแปดเก้า แปดเก้าหนึ่งมานำกันครับ บ่เข่า สำหรับเลขล่างยังพันลงให้นะครับเลขกนี่นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอได้ครับนี่แคปหน้าจอ ผมก็สิ อาจจะลงไล่นะครับ ไปเขาเว้นกันครับวันนี้ครับ แคปหน้าจอได้จังสีลงเป็นคลิปให้อีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง เอาไปซื้อลอตเตอรี่หวยเป้าตังก่อนเนาะครับนี่เลขเด่น สามตัวมาหนึ่งตัวนี่โมรุจักเทือครับสูตรนี้เฮ็ดมาได้สามสิบปีครับวันนี้หกสี่ห้าครับซื้อเลขยังกระสร้างครับให้ติดหกสี่ห้าไว้เด้อครับเด้อซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อให้ติดหกสี่ห้าไว้งวดที่แล้วสี่หนึ่งห้า มันก็ออกเก้าหนึ่งครับนี่งวดนี้หกสี่ห้าให้ติดไว้ให้ติดไว้เด้อครับเด้อหกสี่ห้านี่มาหนึ่งตัวครับ ครับนี่ครับแล้วก็คลิปแรกที่ผมลงให้คลิปแรก ส้นหาครับ เลขกำลังวันมีมีหามีหนึ่งห้าแปดครับเลขเด่นก็มีหกสี่ห้าเลขกำลังวันมีหนึ่งห้าแปดต้นที่เลขหาครับปักหลักสิบหนึ่งสองห้าเจ็ดสี่ครับส้นเลขหาตัวเดียวครับ จับคู่ให้ห้าหกห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสามฟันตัวเดียวห้าหกครับ ครับฟันตัวเดียวห้าหก แคปหน้าจอเด้อครับแคปหน้าจอ ครับ ครับสำหรับที่นี่ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ เลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางขอจงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมเด้อครับครับสำหรับที่ก็ขอเพียงเท่านี้เด้อครับจบแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ กดผิดเนาะครับเนาะกดผิดกดผิด กดผิด